มีเรื่องราวทางด้านสุขภาพนะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังที่ผมก็เป็นเองบางทีผมก็ไปตรวจคนไข้สมัยก่อนก็มาเจอคนไข้เป็นอย่างนั้นปวดหลังปวดเอวปวดข้อเท้าปวดส้นเท้านะฮะมีเพื่อนๆบางคนก็บอกเออเนี่ยพอดีเลยกำลังปวดส้นเท้าพอดีเลยใช้บริการแล้วก็ได้คุยกับหมอที่เขานวดนะเออเขาก็ นวดได้กลับมาหายแล้วคนก็ปวดหลังปวดเอวปวดสะบักอะไรเงี้ยนะครับไอ้เรื่องโรคของปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับอย่างที่เราเจอบ่อยๆเช่นปวดหลัง ปวดสะบักเนี่ยครับนะปวดหลังปวดสะบักปวดเอวเนี่ยนะครับบางคนก็โอ้ปวดเอวเนี่ยปวดเอวปวดบั้นเอวเนี่ยจะเป็นโรคไตได้ไหมโอ้ปวดสะบักปวดไอ้นี่เนี่ยจะเป็นกระดูกทับเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตัวโดยเฉพาะคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นนะใช้งานส่วนต่างๆของร่างกายมามากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ ถ้าเราเนี่ยมีปวดนะเช่นปวดสะบักปวดเอวปวดหลังเนี่ยครับเราก็ต้องกลับมานึกก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรได้บ้างนะปวดเมื่อยตรงบริเวณกล้ามเนื้อเอวหรือหลังหรือบ่าหรือไหล่เนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างมันอาจจะเกิดจากอะไรครับ กล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อเกิดจากเอ็นซึ่งมีเอ็นกล้ามเนื้อแล้วมีเอ็นกระดูก มันอาจจะเกิดจากตัวกระดูกและข้ออาจจะเกิดจากพังผืดที่หุ้มกล้ามเนื้อก็ได้นะและมันอาจจะเกิดได้ทั้งการอักเสบที่ไม่ใช่การติดเชื้อการอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อหรือการอักเสบที่มาจากการบาดเจ็บนะฮะการบาดเจ็บของส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเอ็น ข้อซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมาวิเคราะห์ให้เห็นชัดนะครับ สามสี่ คลิปที่ผ่านมาผมก็จะพูดถึงโรคที่เป็นบริเวณที่มันเป็นตัวกล้ามเนื้อตัวพังผืดนะครับกล้ามเนื้อพังผืดหรือกล้ามเนื้อเอ็นมาต่อกันนะทำให้เกิดการอักเสบก็มีการเขาเรียกการแพทย์แผนไทยก็เรียกมีทางเดินของลมมันติดขัดเลือดลมเดินไม่สะดวกก็ทำให้ปวดให้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบริเวณที่เป็นแล้วก็จะพบว่ามีบางจุดเนี่ยมันมีการรวมของจุดกดเจ็บนะกดตรงนี้เจ็บกว่าที่อื่นนะครับอันเนี้ยที่ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียก myofascial pain syndrome myo แปลว่ากล้ามเนื้อ fascial หรือ fascia ก็พังผืดหุ้มกล้ามเนื้อ syndrome ก็กลุ่มอาการนะในทางการแพทย์แผนไทยเรียกกลุ่มที่ลักษณะแบบนี้ว่าลมปลายปัตตคาตปัตตคาตแปลว่ากล้ามเนื้อปลายก็คือปลายของกล้ามเนื้อไอ้ปลายของกล้ามเนื้อมันต่ออะไรปลายกล้ามเนื้อมันก็ต่อกับเอ็นกล้ามเนื้อหรือ tendon กับ fascia หรือพังผืดนั่นเองลักษณะโรคมันก็คล้ายๆกันถ้าเราเข้าใจการที่มาที่ไปของมันนะครับอันนี้ก็จะให้เราสามารถที่จะเข้าใจความเป็นไปของโรคได้ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงลมปลายปัตคาดส้นเท้าไปแล้วลมปลายปัตคาดบั้นเอวนะหลังส่วนล่าง ก็คือสัญญาณสามหลังลมปลายปัตคาดหลัง บริเวณสะบักก็เรียกว่าสัญญาณสี่หลังก็พูดถึงว่าบางทีอาการมันก็เกี่ยวมาถึงต้นคอถึงขมับนะถึงบริเวณท้ายทอยปวดถึงท้ายทอยปวดไหล่บ่าตึงบางคนมีข้อไหล่ติดขัด จะยกจะหมุนจะข้อก็จะเจ็บเจ็บติดติดจะเกาหลังจะผู้หญิงก็จะ ใส่เสื้อในถอดเสื้อชั้นในก็ลำบากอันนี้ก็เรียกว่ามีไหล่ติดร่วมอยู่ด้วยนะเขาก็เรียกรวมๆกันว่าโรคสะบักจมนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วเรียกว่าโรคสะบักจมเป็นคำรวมๆนะฮะก็คล้ายๆออฟฟิศซินโดรมอะ ออฟฟิศซินโดรมก็เป็นอาการรวมๆเหมือนกัน มันเกิดอะไรเกิดจากการนั่งทำงานในสำนักงานนานๆท่าใดท่าหนึ่งนานๆใช้อวัยวะบางส่วนค้างอยู่นานๆนะก็ทำให้เกิดการปวดเมื่อยล้าอิริยาบถแบบนี้มันเป็นอิริยาบถที่เป็นมูลเหตุทำให้เกิดโรคเพราะมันจะไปกระทบกับตัวควบคุมธาตุลมที่ชื่อว่าระบบวาตะ นะเมื่อระบบวาตะทำงานไม่ดีผิดปกติก็ไปทำให้ธาตุลมซึ่งมีหกชนิดเนี่ยมันเกิดความเคลื่อนไหวผิดปกติไปด้วยนะเกิดความผิดปกติโดยเฉพาะธาตุลมที่เกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อกระดูกเอ็นพวกนี้ก็เรียกว่าลมอังคะมังคานุสาริวตาพอมันเกิดการผิดปกติไปมันก็จะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อย นะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดเนื้อปวด ตัวได้นะครับแล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวมันดูติดขัดกล้ามเนื้อเกร็งบ้างหย่อนบ้างก็แล้วแต่ว่ามันกำเริบหย่อนนะหรือมันพิการอันนี้ก็เป็นเรื่องของลมปลายปัตคาด จริงๆก็ยังมีลมปลายปัตคาดที่มันเกิดแล้วมันมาหนักๆท้ายทอยปวดหัวปวดขมับตึงขึ้นคอด้วยนะ อันเนี้ย ก็จะเป็นลมปลายปัตคาดอีกชนิดหนึ่งก็คือลมปลายปัตคาดสัญญาณห้าหลัง มันจะสูงกว่าสี่นะครับแต่บางทีเราก็เจอว่าสี่กับห้ามันก็เกิดร่วมๆกันถ้าเกิดร่วมกันแล้วมันมีตัวข้อไหล่ติดด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็จะเรียกว่าโรคสะบักจมนะครับออฟฟิศซินโดรมก็อยู่ในกลุ่มคล้ายๆเนี่ยแต่ออฟฟิศซินโดรมมันอาจจะมาเป็นที่ข้อมือด้วยก็ได้ นะตัวที่เอวนะตัวที่เข่านั่งนานๆยืนนานท่าใดท่าหนึ่ง ก็ได้อันนี้ก็จะเกิดร่วมกันหรือการปวดหลังนะครับเวลาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางอยู่ท่าใดท่าหนึ่งมันจะปวดมากเขาเรียกว่า postural back pain เนี่ยก็ได้นะอันนี้ก็จะเกิด ได้เหมือนกันลมปลายปัตคาดเนี่ยนะที่บอกว่ามีที่หลัง ส่วนบนหลังส่วนล่าง มีที่ส้นเท้า มันยังมีลมปลายปัตคาดข้อมือ ข้อมือลมปลายปัตคาดข้อศอกลมปลายปัตคาดข้อมือก็ต้องแยกให้ออกระหว่างโรคที่มีการกดทับเส้นประสาทนะครับเช่นการกดทับเส้นประสาทมีเดียนจากพังผืดหนาตัวที่เราเรียกว่าโรค carpal tunnel syndrome นะอันนี้ก็เกี่ยวพันกับโรคลมปลายปัตคาดข้อมือได้ ลมปลายปัตคาดข้อศอกนะครับก็จะสัมพันธ์กับการอักเสบของเอ็นบริเวณด้านข้าง นะฮะด้านข้างกับบริเวณด้านในนะครับนะบริเวณด้านข้างกับด้านในซึ่งก็จะมีคำศัพท์ทางแพทย์แผนปัจจุบันว่าเอ็นอักเสบ ด้านในนะครับนะ เรียกว่า golf elbow เนี่ยข้อศอกนักกอล์ฟนะฮะแต่ถ้าเป็นด้านข้างเขาก็จะเรียกว่า tennis elbow นะข้อศอกนักเทนนิสนะครับแต่ถ้ามันเป็นตรงรอยต่อกล้ามเนื้อนะเจ็บแล้วมีจุดกดเจ็บชัดเจนนะทั้งแถวแถวข้อศอกนี่แหละ อันนี้ก็จะเรียกว่าลมปลายปัตคาตข้อศอกก็อย่างที่เรียนไปในคลิปหนึ่งว่า ลมปลายปัตคาตไม่ใช่โรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและข้อไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระดูกและข้อแต่จะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อหรือพังผืดอุ้มกล้ามเนื้อเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจจะมีปวดตึงปวดร้าวลงไปได้แต่จะไม่มีปวดชา ไม่มีอ่อนแรงเพราะมันไม่กระทบกับเส้นประสาทแต่ถ้ามันกระทบกับเส้นประสาทก็ทำให้เส้นประสาทเสียทั้งรับความรู้สึกหรือเสียทั้งการออกแรงนะครับรับความรู้สึกก็เรียก sensory sensory nerve การออกแรงเขาก็เรียกว่า motor nerve มันเสีย ทั้งขึ้นทั้งลงนะอันนี้ก็เรียกว่าเสียที่ ธาตุลมสองตัวของเส้นประสาทที่ที่ที่จุดนั้นนะครับนะซึ่งเส้นประสาทที่จะทำงานผสมกัน นะผสมกันระหว่าง sensory คือรับความรู้สึกกับ motor คือสั่งการเนี่ยก็จะเป็นเส้นประสาทผสมนะซึ่งเส้นประสาทผสมเนี่ยก็จะเป็นเส้นประสาท ไขสันหลังสามสิบเอ็ดคู่นะก็เรียก spinal nerve สามสิบเอ็ดคู่ก็จะ พอมันเกิดการบาดเจ็บการเสียการถูกกดทับของเส้นประสาทไขสันหลังหรือเส้นประสาทแขนงย่อยของไขสันหลังมันก็จะเกิดอาการ ทั้งปวดหรือชา ไม่รู้สึกแล้วก็เกิดอาการอ่อนแรงได้ในขณะที่ถ้าเป็นเส้นประสาทสมองที่เกี่ยวข้องกับการออกแรง นะที่เจอบ่อยที่มันอาจจะเกิดความผิดปกติก็คือเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด ซึ่งมันจะมาทำให้กล้ามเนื้อใบหน้าเราเนี่ยมันทำงานเช่นยิ้มยักคิ้วจูปากย่นหน้าผากหลับตาพวกนี้ครับมันถูกบังคับหรือสั่งการโดยเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดที่ชื่อว่า facial nerve nerve แปลว่าเส้นประสาท facial ก็ face นะใบหน้าเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของใบหน้าตัวนี้มันจะเป็นเส้นผสมเป็น mixed nerve เส้นผสมคืออะไรก็คือมีสั่งการก็คือที่ใบหน้าแล้วก็รับความรู้สึกมารับความรู้สึกคือรับรสที่ลิ้น ทำให้รู้รสเปรี้ยว ขมเค็มหวานอะไรเนี่ยก็ทำให้รับรสนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติของเส้นประสาท นะมักจะเป็นจากอาจจะเป็นจาก sensory ก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะพ่วงเอา มอเตอร์หรือการสั่งการไปด้วยก็จะทำให้ อวัยวะที่ต้องเลี้ยงโดยเส้นประสาท เหล่านี้ มันเคลื่อนไหวไม่ได้ ทำงานไม่ได้การที่มันเกิดผลกระทบต่อเส้นประสาทนะทั้งขาขึ้นก็คือความรู้สึกและขาลงนะก็คือสั่งการเนี่ยนะ การเคลื่อนไหวตรงนี้ เราก็เรียกว่า ธาตุลมที่ชื่ออุทธังคมาวตากับอโทคมาวตา มาประชุมรวมกันมาพร้อมกันเลยเสียทั้งคู่เลยนะเขาก็เรียกว่าสันนิบาตนะครับนะสันนิบาต เช่นสันนิบาตหนังตาตก สันนิบาตหนังตาตกก็คือ หลับตาไม่ได้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าไม่ทำงานปากเบี้ยว นะ จูปากไม่ได้นะครับ ยิงฟันไม่ได้หนังตาตกนะ หรือคิ้วตกย่นหน้าผากไม่ได้ข้างที่เป็นก็มีการกดทับเส้นประสาทสมองเฟเชียล หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดเขาก็เรียกว่าสันนิบาตหนังตาตกนะฮะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกว่า Bell palsy หรือ facial nerve palsy palsy ก็คือ เส้นประสาทผิดปกตินะครับ palsy เพราะฉะนั้นสันนิบาตก็ตีความถึงความผิดปกติของเส้นประสาททั้งขาเข้าและขาออกก็ นะมาประชุมรวมกันก็เรียกว่าสันนิบาต อีกอีกจุดหนึ่งที่จะเกิดสันนิบาต แบบนี้ได้บ่อยก็คือ สันนิบาตข้อมือตกเกิดจากการที่มันมีการกดทับเส้นประสาทโดยเฉพาะเส้นประสาทที่มา แนวด้านนอกแนวหัวด้านหัวแม่มือซึ่งมันจะเลี้ยงถึงสามนิ้วนะครับนะมาเลี้ยงที่ข้อมือเนี่ยนะครับมันถูกกดทับจน ไม่ทำงานไม่ทำงานก็เรียกธาตุลมเคลื่อนไม่ได้ลมเคลื่อนเข้าไปก็คือความรู้สึกลมเคลื่อนออกมาก็คือการสั่งการไม่ได้ก็จะเกิดข้อมือกระดกไม่ได้ก็เรียกว่าสันนิบาตข้อมือตกขณะเดียวกันที่ที่หน้าแข้ง ลงไปถึงข้อเท้า มันก็มีเส้นประสาทชื่อว่าเส้นประสาท peroneal นะหรือ peroneal nerve เนี่ยถ้ามันผิดปกติหรือมันถูกกดทับเนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถกระดกข้อเท้าได้ก็ทำให้ข้อเท้าตกนะครับเขาเรียกสันนิบาตข้อเท้าตกสันนิบาตข้อมือตกแล้วก็สันนิบาตหนังตาตกซึ่งเป็นจุดที่เกิดความผิดปกติของเส้นประสาทได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นคำว่าสันนิบาตคือมันไปกระทบต่อเส้นประสาท นะครับต่อเส้นประสาทซึ่งเส้นประสาท ที่ออกมาจากไขสันหลังแล้วก็ไปทั่วตัวจะเป็นทางเดินวิ่งของธาตุลมสองชนิดก็คือธาตุลมพัดขึ้น เขาเรียกว่าอุทธังกมาวตาก็คือ การวิ่งของกระแสประสาทรับความรู้สึกแล้วก็ลมพัดลงก็คืออโทคมาวตาก็คือการวิ่งของกระแสประสาทสั่งการจากข้างบนคือหัวลงมาปลายมือปลายเท้าคือข้างล่างเขาเรียกว่าลมพัดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสันนิบาตเกี่ยวกับเส้นประสาท ลมปลายปัตคาตเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณรอยต่อกล้ามเนื้อกับพังผืดหรือเส้นเอ็นนะครับหรือเอ็นนะเอ็นที่ต่อกับกล้ามเนื้อเราก็เรียกว่า tendon นะแต่ถ้ามันเกิดจากข้อต่อ นะถ้ามันเกิดจากข้อต่อล่ะครับนะซึ่งถ้ามันเกิดจากข้อต่อเขาก็ไม่ได้เรียกลมปลายปัตคาตเขาไม่เรียก สันนิบาตนะครับนะเขาไม่เรียกลมปลายปัตคาตเขาก็ไม่เรียกสันนิบาตแต่ เขาจะเรียกว่าลำบอง นะครับเขาไม่เรียกว่าสันนิบาตแต่เขาจะเรียกว่า ลำบองอ่าเรียกว่าลำบอง เป็นไงครับลำบองซึ่งลำบองเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยก็บอกว่ามันมีอาการที่เกิดจากเลือดเนี่ยมันไปตกตะกอน นะเลือดไปตกตะกอนตามข้อกระดูก นะก็ทำให้ข้อกระดูกเกิดการอักเสบนะอักเสบมีอาการปวดบวมแดงร้อนนะในการแพทย์แผนปัจจุบันก็บอกถ้ามีการอักเสบหรือ inflammation ก็คือต้องมีอาการสี่อย่างนี้แน่ๆคือปวดบวมแดงร้อนนะนี่ก็เป็นอาการของมีการอักเสบซึ่งการอักเสบนี้อาจจะเกิดจากการบาดเจ็บจากภายนอกก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการบาดเจ็บของเซลล์เซลล์มันถูกทำลายซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเซลล์ถูกทำลายอาจจะมาจากสารพิษจากการบาดเจ็บภายนอกหรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือเชื้อราก็ได้อันนี้ก็ ก็จะทำให้เกิดมีน้ำในข้อน้ำมันก็จะเยอะแล้วก็จะขุ่น นะเขาเรียกบางทีขุ่นเป็นเมือกเลยนะเป็นได้กับได้กับข้อกระดูกของร่างกายแต่ถ้าการอักเสบนั้นนอกจากมีปวดบวมแดงร้อนแล้วมีไข้ด้วยโดยเฉพาะไข้พวกนี้มักจะมีไข้สูงนะแล้วข้อก็จะบวมแดงเยอะนะครับอันนี้เขาจะไม่เรียกลำบองเฉยๆนะเขาจะเรียกว่าไข้ลำบอง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ